สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนเช่นเคยนะคะมาเด้อค่ะนะคะมาแซ่บมานัวด้วยกัน <laughs> นี่นะคะปลาแซลมอน <laughs> กินครั้งแรกได้นี่นะคะ สามีปุ้ยเพิ่นซื้อปลามาให้เนาะ ปุ้ยเป็นคนบ่มักกินปลาค่ะพี่น้อง ปุ้ยก็เลยนะ หมักนะหมักทำปลาร้าไว้นะคะ หนึ่งอย่างแล้วก็นี่นะคะเห็ดปลาสมบัดนี้ปุ้ยก็เลยนี่ มาทอดกิน ทำกินเป็นเมี่ยง ก็ผักก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะคะมีผักสลัด มีผักชีนะคะทั้งผักชีไทยเราแล้วก็พาสลีย์นะคะแล้วก็ใบคะน้าค่ะท่านผู้ชมใบคะน้าใบพวกกะหล่ำดาวนะคะ เก็บมาหมดแหละ ใบโคโลบีนะคะก็ใช้แทนกันได้ แล้วก็ลูกโดดบักพริกนี่นะคะ ปลา <laughs> แซลมอน นี่นะคะข้าวปุ้นนี่น้ำจิ้มพี่น้อง กินไปเล่าไปเช่นเคยค่ะมื้อนี้ศูนย์ค่ะพี่น้องเอ้ย ศูนย์เรื่องยังหูบ่ <laughs> โทรศัพท์ตกแตกอีกแล้วเส้งอีหลีค่ะ อันนี้นะมาลอง เครื่องสำรองนะคะพี่น้อง ไม่รู้จะ ดีหรือเปล่านะ เพราะว่ามันต้องลงโปรแกรมนะคะใหม่หมด นี่ค่ะปลา ปุ้ยกินเป็นปลาแดกพี่น้องเอ้ย ซีก็ตะประเหาะ <laughs> ปุ้ยก็เลยนี่แหละนะคะลองมากินแบบนี้ดู จะรอดไหม ผักสลัดพี่น้อง น้ำจิ้มก็แล้วแต่นี่ปุ้ยตำใส่บักถั่วหินมะพร้านต์ค่ะนะคะ บ่มีถั่วลิสง ปุ้ยในบ้านมีถั่วยังปุ้ยใส่ถั่วนั่น ตำบักพริกให้เผ็ดเข้าไปนะคะ เน้นกินผัก ยังใจไม่ถึงนะ ยังมาหากิน จุปลาแซลมอนแฟนคลับบอกว่าให้ลอง เดี๋ยวรอวันไหนก่อน นี่วันนี้กินแบบนี้ไปก่อนเอาให้รอดก่อน โทรศัพท์ตกแตกบ่อย 2-3 เดือนเสียเทื่อนึง นับบ่หวาดบ่ไหวแล้วตอนนี้ เลยจะเซ็งๆจังหน่อย <coughs> มันเผลอตก ถ้าส่องกับปานเฮาซื้อใหม่พุ่นละพี่น้อง มันราคาสูง สู้ซื้อใหม่ดีกว่า ให้ดูลำหอม พวกผักเด้อ ข้าวกินสดนี่เก็บมากก็คือแบบว่า ต้องล้างน้ำทำความสะอาดดีๆนะคะเดี๋ยวมีพวกแมลงนะคะมาไข่ไว้ จะเป็นเชื้อโรคอันนี้ก็คือแบบที่นี่นะก็คือเขาจะล้างกับน้ำส้มสายชู ที่สกัดจากพวก ไวน์องุ่นนั่นเสียไหม หรือว่าสกัดจากแอปเปิลค่ะ ล้างน้ำทิ้งหลายๆรอบ มาเด้อเมนูป่า เดี๋ยวมาได้สิเฮ็ดแบบแปะสะอยู่นะคะ คือแบบตำใส่ไข่แดง ไข่ เห็นเอื่อยเพิ่นเฮ็ด ใน Facebook นะ <laughs> แกให้สูตรมาแต่ปุ้ยว่า ยังบ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่าปุ้ยบ่ค่อยมักกินปลาไง แต่ปุ้ยกินเป็นปลาร้าทอดนะคะปลาร้าทอด ปลาจ่อม <laughs> ปลาส้ม ปลาสดๆเนี่ย ส่วนใหญ่เราแบบเอามาป่นจังซี้ไม่เห็นตัวปลาคือปุ้ยกินได้ <laughs> เป็นแบบนี้มาแต่สมัยตอนเด็กหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินนำกัน อ้าปากคำกว้างๆ อ้าปาก ครั้งแรกเลยแหละที่ปุ้ยกินปลาแซลมอนแบบนี้ <laughs> มาเด้อ ผู้ใดมักเมนูนี้มากินนำกัน ใส่น้ำจิ้มเยอะๆเลยตำเผ็ดๆปุ้ยจะกินได้ละ มาเด้อมาเด้อเป่ามาหุงน้ำกัน ขอบคุณสมัครเลย สองคำ ปุ้ยโชคกินบนตอนดงวันนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้อง ไปดาวน์โหลดโปรแกรมยังที่ปุ้ยว่าแหละโทรศัพท์มันพังเนาะ ต้องไปแก้ใหม่หลายอย่างเลย โอเคเด้อพี่น้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยนะคะมื้อนี้คุยกันลาคุณผู้ชมแล้ว คำนี้ป้อนให้ท่านผู้ชมกันเลยทีเดียว